เอาพี่น้องบ่แม่นเลขบ่ครับนี่ เอาอันนี้ก็บ่แม่นเลขบ่ครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งไกลๆเด้อครับพี่น้องเนี่ย ครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปไปนำกันครับลุ้นเลขธูปไปนำกันครับศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับ ตอนนี้เลขธูปก็ใกล้จะไหม้หมดแล้วครับอดใจรออีกจักหน่อยครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านครับที่ติดตามและรับชมในช่องของอำพล channel ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ช่องอำพลมาโดยตลอดขอบคุณหลายๆจากใจจริงครับ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่น้อง ผมก็สิพยายามมาขออยู่ศาลเจ้าพ่อขุนอุดมนี่ล่ะ ผมเชื่อว่าสักมื้อหนึ่งเจ้าพ่อเพิ่นอาจจะให้เข้า3ตัวตรงๆบ่แน่งวดนี้ผมตั้งจิตตั้งใจมาครับบนบานศาลกล่าวก่อนจะมาก็สาธุเด้อให้เจ้าพ่อขุนอุดม งวดนี้ขอจักงวดแน่ต่อเจ้าพ่อเอ้ยขอจักงวดแน่ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้มีโชคนำจักงวดแน่ ของงวดวันที่1พฤศจิกายนปี2564เดี๋ยวเป็นจังได มาขอนำกันครับพี่น้องเอาใจซอยขอพรไปนำกันเด้อครับศาลเจ้าพ่อขุนอุดม งวดนี้ให้เจ้าพ่อเพิ่นให้จักงวดแน่ขอกันตรงๆโลดเนาะ ขอเจ้าพ่อตรงๆโลดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า กะ มาขอหลายงวดแล้วมันก็ใกล้เคียงแน่เนาะพี่น้องก็ยังบ่ตรงปานใดงวดนี้ก็จังไดเอาใจซอยเป็นกำลังใจให้กันขอไปนำกันเด้อพี่น้องให้เจ้าพ่อขุนอุดมนี่เพิ่นให้3ตัวตรงๆโลดแต่สิได้3ตัวแบบใดเดี๋ยวติดตามรับชมคลิปแล้วก็ขอไปนำกันครับพี่น้องครับพี่น้องตอนนี้ผมก็กำลังมาฮอดครับเดี๋ยวก็ไปขอนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้มาตะเวนแน่เด้อครับพี่น้องเด้อมาตะเวนแน่พี่น้องเพราะว่าผมก็บ่ค่อยกล้ามายามคืนปานใดเด้อถามว่าย้านบ่ย้านคือกันเด้ครับบ่แม่นว่าบ่ย้านเด้ ก็ย้านเพิ่นคือกันเพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะมาขอตะเวนก็ใจดีใจชื้นแน่ ขอนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยว ให้เจ้าพ่อขุนอุดมเพิ่นให้ขอจักงวดแน่ มาหลายงวดแล้วเด้อเจ้าพ่อเอ้ยซอยลูกซอยหลานซอย FC เพิ่น จักงวดแน่ให้ดังเปรียงป้างโลดงวดนี้เดี๋ยวมาจุดธูปไหว้นำกันครับพี่น้อง สาธุเด้อเจ้าพ่อขุนอุดมมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคไปฝาก FC กับจังใดกับงวดนี้ ลูกหลานตั้งใจมาขออีหลีขอให้เขาสามตัวตรงๆเด้อ ลูกหลานก็สิจุดเลขธูปแล้วก็ ให้เลขธูปนี่ เลขออกมาตัวใดก็ขอให้เขาตรงๆให้เขาให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้มีโชคนำเด้อเจ้าพ่อขุนอุดม
บอกคนว่าไง ไปเลย
ครับน้ำ2 ขวดนี้ผมก็สิไปไหว้อยู่กุมารไอ้ไข่ ครับพี่น้องนี่ก็เป็นศาลกุมารไอ้ไข่ครับ เด้อ นี่ครับกุมารไอ้ไข่ วันนี้ผมกะที่ขออนุญาตขออยู่ศาลเจ้าพ่อขุนอุดมเพราะว่าผมจุดเลขธูปไว้2 อันครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่ครับช่วงที่รอเลขธูปอยู่กะ เฮากะขอเลขกับเจ้าพ่อเบิ่ง เลขว่าสิมีเลขอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะช่วงรอเลขธูป นี่แหละครับเพราะว่า ศาลเพิ่นก็เป็นศาลใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็มาเซ่นไหว้กราบไหว้กันเรื่อยๆครับลูกหลานมาจากกรุงเทพ ได้มา บ้านมาเยี่ยมบ้านก็ซื้อหัวหมูหัวหยังมา เลี้ยงกันครับ นี่แหละครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นเลขธูปกันครับพี่น้องนี่ ครับ เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตาคนเฮาบ่คือกันเลยครับแล้วแต่สิเห็นเลขตัวใดเนาะ ครับ ถ้วยแก้วก็มีครับพี่น้องถ้วยแก้ว เอาพี่น้องบ่แม่นเลขบ่ครับนี่ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ เลขถ้วยแก้วก็มีครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมสิขยายให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ 721ครับพี่น้อง721ครับเลขถ้วยแก้วก็มีครับพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับนี่ เลขถ้วยแก้วครับพี่น้องได้เลขแล้วเจ้าพ่อเพิ่นให้แล้วครับ เลขงามๆเลยครับเลขถ้วยแก้วครับพี่น้องนี่ ผมก็บ่คิดบ่ฝันว่าจะพ่อได้ครับนี่ นี่ครับเบิ่งเอาพี่น้อง721ครับพี่น้อง721ครับนี่ เจ้าพ่อขุนอุดมเพิ่นอาจจะให้แล้วครับ3ตัวตรงๆเลยครับ นี่แหละครับเดี๋ยวเฮาเบิ่งจุดอื่นนำพี่น้อง นี่ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเบิ่งไปนำกัน ผมก็จะให้เบิ่งไปช้าๆนะครับ เอาอันนี้ก็บ่แม่นเลขบ่ครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งไกลๆเด้อครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา อันนี้ก็ คล้ายๆเลข8ครับพี่น้องนี่ ตัวนี้บ่5กับ3ครับนี่8บ่5กับ3ครับตัวนี้ก็คล้ายๆเลข7หรือเลข1ครับนี่873 875ครับพี่น้องนี่ โอ้ได้เลขแล้วพี่น้องเลย มาฮอดกับพ่อเลขแล้วครับพ่อเลขแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกันครับอันนี้ ถือว่าเจ้าพ่อเพิ่นให้แล้วครับพอเจ้าพ่อเพิ่นเหลือตัวเนาะแล้วครับนี่ สาธุเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันครับพี่น้อง ลุ้นเลขธูปกันครับงวดนี้ กับศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับงวดของวันที่1 พฤศจิกายนปี2564ครับ ว่าเลขธูปสิได้ตัวใดครับพี่น้อง นี่ครับ จุด2ดอกเลยครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันชัดๆเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง จังใดก็ให้เจ้าพ่อขอตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ให้เจ้าพ่อเพิ่นเขา ให้มาในเลขธูปก็ให้เขาตรงๆแน่มองใดก็ให้เห็นชัดๆให้เขาโลดงวดนี้ เพราะว่ามาขอเจ้าพ่อหลายงวดแล้วครับ หลายงวดแล้วงวดนี้ตั้งจิตตั้งใจมาขอกายพ่อแม่พี่น้องขอพรไปนำกันเด้อ เจ้าพ่อเอ้ยมื้อนี้ ขอเด้อเจ้าพ่อเอ้ยขอสักงวดเด้อตรงๆเด้องวดนี้ ครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปไปนำกันครับลุ้นเลขธูปไปนำกันครับศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับ ตอนนี้เลขธูปใกล้จะไหม้หมดแล้วครับอดใจรอจักหน่อยครับพี่น้องอดใจรอจักหน่อย จังไหนกับภาวนาไปนำกันได้ครับให้เจ้าพ่อเพิ่นให้เข้าตรงๆโลดวันนี้ เพื่อไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้พ่อแม่พี่น้องได้ถือรางวัลที่หนึ่งกัน ครับได้อีกนิดนึงครับพี่น้องได้อีกนิดนึง ครับพี่น้อง ตอนนี้เลขธูปกับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แบบขาวสะอาดแล้วครับพี่น้อง เลขธูปอันแรกได้เป็น936ครับพี่น้อง936เลขธูปอันที่สองได้เป็น820ครับ820ครับเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเดี๋ยวนะครับเลขธูปกำลังจะล่มครับพี่น้อง นี่ครับเลขธูปกับศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับของงวดวันที่1พฤศจิกายนปี2564ครับ ใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับเลขธูปเอียงครับพี่น้อง นี่ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเด้องวดนี้ให้พ่อแม่พี่น้องถือรางวัลที่หนึ่งรถที่ได้มัดหนี้มัดสินที่ได้มีเงินมีทองใส่ มัดสิได้เศร้าลำบากเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนสวัสดีครับผม